อ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้ดีกว่า เรื่องสัตว์เลี้ยงที่จะเข้ามาในเซิร์ฟซีผมว่าน่าจะเหมือนเกาหลีเลยแหละ หลังจากนี้ต่อไปเราจะจับสัตว์ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะเป็นระบบ grading system มา ซึ่งจากรูปนี้เลยของคุณสุรเดชทีกุล จับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จ หลังจากนี้เราจะต้องไปลุ้นเกรด B A S S A B ทีนี้การ Evo ยังคงเป็นเหมือนเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ สีม่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สีฟ้า โอเคป่ะ อย่างเช่นหมาไปเป็นหมาใหญ่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด ทีเนี้ยลุ้นสองต่อ การ Evo เสร็จแล้วคุณจะต้องลุ้นสองต่อ คือ ลุ้นว่าติดหรือไม่ติด หนึ่ง สอง พอติดแล้วคุณต้องลุ้นอีกว่าเกรดที่คุณได้หลังจากการติดเป็นเกรดอะไร ตาราง mind map นี้นะ ก็คือถ้า rank ของคุณเป็น rank A คุณ Evo คุณจะมีโอกาสได้ S ได้ A ได้ B ตามเปอร์เซ็นต์ที่หน้าจอนะครับ ฉะนั้นเนี่ย คุณได้สัตว์ S เป็นสีขาวแล้ว แล้วสัตว์ของคุณ Evo ได้ต่อเนี่ย อย่างเช่นหมา เช่นกบ เช่น Hornet Imis Test หรือว่าจะเป็น Dustiness อ่า Dragonfly อะไรแบบนั้น Poling Mastering อะไรเงี้ย คุณจะต้องลุ้นสองต่อ คือ Poling ของคุณจะต้องเป็นเกรด ถ้าคุณอยากได้เกรด S นะ คุณจะต้องให้ Poling ตัวแรกที่คุณจับมา เป็นเกรด A ขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำต่อแล้วมีลุ้นว่าจะเป็น S หลังจาก Evo แล้วอะไรแบบนั้น เห็นป่ะ ฉะนั้นสัตว์เลี้ยง Evo จะเหนื่อยกว่าสัตว์เลี้ยงที่ไม่ Evo สองเท่า สองต่ออ่ะ จับแล้วเราต้องลุ้น Evo อีกรอบนึงนะ เออ ประมาณนั้น ฉะนั้นเนี่ย ต่อให้คุณจับสัตว์ออกมาแล้วกลายเป็น S เลยในตอนแรกสีขาว แต่พอไป Evo คุณต้องลุ้นว่า Evo ติด หรือไม่ติดอีก แล้วพอติดปุ๊บ คุณต้องลุ้นต่ออีกว่าไอ้ที่คุณ Evo ติดเนี่ย ได้ S ไหม หรือได้ A เพราะออกโอกาสออกเนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นสัตว์ขาว S ถ้าคุณ Evo คุณจะได้โอกาสออก S เนี่ยแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งในสี่ จากสมมุติถ้าใช้สัตว์บอส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะอก Evo ติด แล้วไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติดเนี่ย คุณจะต้องไปลุ้นว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ย มันจะต้องเป็น S อีก หนึ่งในสี่ของอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม นี่คือ grading system ที่จะเข้ามา ทีนี้ถามว่าระบบนี้เข้ามาปุ๊บ สัตว์เลี้ยงเราจะกระจอกเลยไหมอ่ะ เอา เอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆกังวลกระวายใจ A S A B เนี่ยเข้ามาปุ๊บ ตอนนี้เรายังไม่มี ถามว่าเข้ามาปุ๊บ คิดว่าเราจะได้อะไรกัน ผมบอกเลยน่าจะ B กันเกือบหมด น่าจะทุกคน B ไม่น่าจะมีสุ่ม S A มามาให้หรอก น่าจะ B กันหมด แน่นอนนะฮะ ไม่ต้องไปคาดหวังเกมนี้ ROX ที่นี่คือ ROX โอเคไหมฉะนั้นน่าจะ B กันหมด แต่ทีเนี้ยผมบอกไปแล้วนะครับ สมมุติว่าหมาของคุณเพนร้อยโบร้อยไอ้ระบบนี้เข้ามาปุ๊บ หมาคุณจะกระจอกลงหรือเปล่า ไม่ โอเคไหมไม่ ระบบนี้มีแต่ทำให้เก่งขึ้น โอเคไหมไม่ได้ทำให้กระจอกลง ฉะนั้นเกรด B ของคุณ ไม่ได้กระจอกลง ไม่ได้กระจอก โอเคไหมมันเป็นแค่เกรด system เฉยๆ ฉะนั้นหมาตอนนี้ของคุณในเซิร์ฟ S E A P P โบร้อย P เพนร้อยคุณเข้าไอระบบนี้เข้ามาต่อให้เป็นเกรด B คุณก็ยังเป็น P เพนร้อย P โบร้อยอยู่ ไม่ได้ทำให้กระจอกลง อย่าไปกังวลกังวายใจ ฉะนั้นระบบนี้ปล่อยให้สุลต่านเขาจัดการนะครับ ส่วนของเราเนี่ย เราเอาข้อดีของมันมาก็พอ ก็คือจับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ต้องไปเครียดแล้ว ตอนนี้หลังจากนี้คุณติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดอะไรก็ช่างหัวมัน อย่างเช่นตัวไกเอิร์ธเนี่ย ขุดแร่เร็วขึ้นน่ะ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ดีเหรอ ดี ถูกไหม เออ ฉะนั้น B ก็คือ B มันก็ยังเก่งอยู่ มันเป็นแค่ bonus system เฉยๆนะครับ มันเป็นแค่ bonus system เฉยๆ get ไหมเออ อย่างเช่นว่า <clears throat> ยิ่งดาวเยอะ ยิ่งไม่มีประโยชน์เลยเพื่อนๆ งงไหมว่าผมจะหมายความว่าไง คือไอตัวตัว grading system bonus มันให้มาเป็น fix โอเคไหมยี่สิบสี่สามสองสี่สิบแปดเห็นเห็นเห็นใช่ปะสีขาว S ยี่สิบสี่สีขาวฟ้า S ยี่สิบสามสองสีม่วง S สี่สิบแปดมัน fix ตัวเลขมัน fix ฉะนั้นถ้าสุลต่านอย่างเช่นแบบตัว top เลยอะแม่งเจ็ดดาวแปดดาวเงี้ย เท่าไหร่แล้ว ทับด้านหลังเท่าไหร่ ทับด้านหลังแม่งเป็นร้อยร้อยแปดร้อยสี่สี่ร้อยเก้าสิบร้อยสองร้อยใช่ปะฉะนั้นไอเกรดที่มันเข้ามาด้านหลังต่อท้ายเนี่ยบวกเข้าไปเพิ่มจากด้านด้านท้ายเนี่ยถ้าดาวยิ่งเยอะตัว stat ที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะมันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงไง ถ้าดาวน้อยๆหนึ่งดาวใครใช้อะมันไม่มีอยู่แล้วป่ะหนึ่งดาวอ่ะใช่ไหมหนึ่งดาวมันทับสี่สิบแปดถ้าได้ S มันบวกไปเท่าหนึ่งอันเนี้ยเห็นด้วย แต่ถ้าดาวคุณเยอะห้าดาวแม่งร้อยสี่ร้อยเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบสองป่ะจำไม่ได้แล้วร้อยสี่สี่ร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยมันทับด้านหลังเยอะคุณได้ S มาบวกเพิ่มจากด้านหลังก็คือสามสิบสองมันก็อย่างที่บอกอ่ะคุณกดตรงเนี้ย up คลิกเข้าไปอ่ะคลิกละสี่ใช่ไหมคลิกละสามคลิกละสี่เงี้ยคุณได้ S มามัน fix มันไม่ได้มันไม่ได้เยอะตามดาวเห็นไหมมันได้ยี่สิบสี่เพิ่มเพิ่มมาตรงๆเลยยี่สิบสี่สามสองสี่สิบแปดอะไรเงี้ยก็กี่คลิก คุณก็กด up เอาก็ได้ถ้าแบบไม่ได้ไปซีเรียสอะไรกับมันมากเรื่อง grading กันนะโอเคป่ะฉะนั้นอย่าไปเครียดอย่าไปกังวลว่าเฮ้ยเอาละเกรด B กระจอกอันนี้จบไปนะสำหรับเกรดทีนี้กรงสัตว์ม่วงเนี่ยก็คือกรงสัตว์เนี้ยมันมีแล้วนะในเซิร์ฟ S E A เพื่อนๆลองไปดูได้นะคือมันมีบอกแล้วนะครับถ้าคุณซื้อกรงสัตว์เลี้ยงมา ถ้าเป็นเอ่ Peony เป็น Moonlight อ่ะมันจะมีบอกเลยว่าได้เกรดอะไรเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ยตามเนี้ย นะครับสัตว์ม่วงอ่ะถ้าเป็นสัตว์ที่เป็น collaboration อย่างเช่น slime อย่างเช่นกระต่ายหมายจันทร์อย่างเช่นไททันเนี่ยผมเข้าใจว่าการันตี S มันอัปเดตแล้วเซิร์ฟ S อ่ะ มันเขียนเลย S สิบเปอร์เซ็นต์ A ยี่สิบห้า B หกสิบห้า นั่นแหละทีนี้หลักการ per เกรดหน่อยอ่ะมาดูกันกดเครื่องหมายตกกระจายตรงเนี้ย มันเขียนบอกแล้วนะครับว่า grading เป็นยังไงเฮ้ย re-rank ยังไง นะครับสมมติไอเนี้ยซอมบี้ตัวเนี้ยเกรด B เนาะ เราจะต้องการให้กลายเป็น A เราจะต้องมีซอมบี้เกรด A มาหนึ่งตัวเพื่อให้มันกลายเป็นเกรด A ข้ามเกรดได้หมด A B S ได้หมด ไอ ดี เนี้ยไม่มี S นะครับของคุณสุรศักดิ์ขอสมาชิกช่องขอบพระคุณมากเลยนะครับจัด ไอ ดี ในเกาหลีมาให้ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันเงื่อนไขในการสลับ status เป็นยังไงบ้างเอาแค่เงื่อนไขก่อนนะ อันดับแรกเลย ชื่อ ต้องเหมือนกันจริงๆมันเขียนบอกเลยนะจริงๆเราไปดูเพื่อนๆชื่อต้องเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นตัว Evo จะต้อง Evo เหมือนกันถึงจะสลับกันได้ถ้าไม่ Evo ไม่ Evo เหมือนกันเหมือนกันถึงจะสลับกันได้ฉะนั้นถ้าซอมบี้บี้ม่วงถึงกับบี้ม่วงเท่านั้นถึงจะสลับกันได้โอเคไหม เออ เกรดข้ามได้หมดใช้เซนี สองพัน ในการสลับทีนี้ผมอยากรู้ว่าสลับแล้ว status มันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูผมก็อยากรู้เหมือนกันเห็นไหมว่าอันนี้เกรด B สองดาว เลเวลสิบ สลับไป A ได้สลับข้ามดาวได้ A หนึ่งดาวได้หมดเลยนะครับโอเคไหมทีนี้ เราจะมาดู status อี เอ็กซ์ สมมุติว่าเอาติติต่างว่าไอตัวเนี้ยที่ผมจะสลับเนี่ยเป็นหมาแล้วกันเกรด B เพราะว่าเริ่มมาอัปเดตปุ๊บน่าจะเกรด B ทุกคนเป็นหมาห้าดาวเกรด B ก็ได้แล้วเราก็ไปจับมา Evo หมามาแล้วได้เกรดสมมติเป็นเกรด A แล้วเราต้องการย้ายจาก B หมาห้าดาวของเราใช่ไหมเรามีหมาห้าดาวอยู่เกรด B เราเราไปจับมาได้เกรด A แล้วอ่าเราอยากรู้ว่า status มันจะเป็นยังไงอ่าเรามี A หนึ่งดาวถูกไหม A หนึ่งดาวจริงๆถ้าเป็นหมามันจะต้องเป็น A สามดาวถูกป่ะแต่แต่แต่ติ๊ต่างติ๊ต่างติ๊ต่างนะโอเคป่ะที่จับมาใหม่หนึ่งดาวเลเวลหนึ่ง เราจะต้องการสลับกับ B ตัวนี้ของเราที่เคยใช้อยู่แล้ว get get ใช่ป่ะเออดูดิ แม่งจะเป็นยังไง เห็นไหมเดี๋ยวผมขอจดตัว A ก่อนนะปุ๊บ B สองดาว กับ A หนึ่งดาว สองพัน เซนนี แล้วเราเราไปดูว่าตัว B มันจะยังไงไป อ่ะ จาก B สองดาวกลายเป็น A สองดาวแล้ว ทีนี้ไปดู status ครับบวกลบตรงนี้แล้วเท่ากับสิบสองเพราะว่า A มันบวกเพิ่มมาสิบสองอันนี้ตัวอย่างนะ B สองดาว A หนึ่งดาวเราต้องการให้ B สองดาวกลายเป็น A สองดาวโอเคไหมก็ต้องเอา A หนึ่งดาวมาสลับอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้ว stat ก็เพิ่มเงื่อนไขสรุปให้มีอะไรบ้างในการสลับ transfer system หนึ่ง ชื่อต้องเหมือนกันคือซอมบี้ต้องเป็นซอมบี้ตัวเดียวกันโอ้ย Evo ก็ต้องเป็น Evo เหมือนกัน ดาวไม่เกี่ยวแค่ชื่อเหมือนกัน แล้วเกรดต้องคนละเกรด จบทีนี้ต่อจากนี้มันจะมีเรื่องระบบใหม่อีกสองละกันโดยประมาณนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงก็คือตัว stamina หลังจากนี้จะกลายเป็นทับ สี่พัน ทับ สี่พัน ตอนนี้ของเรามันทับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ สตันสัตว์เลี้ยงเราติ๊กต่างไปเลยแม่งอยู่ตลอดเวลาแล้วเหมือนเกมอะไรตอนนี้เหมือนเกมอะไรเหมือนเพื่อนบ้านนะครับเหมือนเพื่อนบ้านแล้วตอนนี้สัตว์เลี้ยงอยู่ตลอดเวลา <laughs> นี่ฮะซื้อได้ซื้อได้อันละหนึ่งแสนซื้อได้เก้าเก้าเก้าอันเลยฉะนั้น stamina หมดยัด จบเค้กไม่ต้องใช้คุกกี้ไม่ต้องใช้อ่าเรื่อง stamina จบไป ต่อไปเรื่องของการให้อาหารสัตว์เลี้ยงการลูบหัวแล้วกันมันจะให้ที่จับสัตว์ในการให้อาหารแล้วนะครับ มันจะลูบได้แค่ครั้งเดียว พันห้าร้อย แล้วให้อันนี้แทนอันนี้คืออะไรเม็ดก๋วยจี้หรืออะไรนะครับอันนี้เป็น item ใหม่ ที่จะเข้ามานะครับ อันนี้คือ รู้สึกว่าตกปลาใช่ไหม อ่าตกปลานี่ เลเวลห้า life skill ปลาเลเวลห้านะครับ จะมีโอกาสได้อันนี้เห็นเขาว่าได้ยากพอสมควรใช้กระป๋องปลาในการตกอันละเท่าไหร่ซื้อได้ในตลาดกลางยัดได้ unlimited อันละสองร้อยฉะนั้นสุลต่านจัดแน่นอนไม่ต้องห่วงหาเพชรหลังจากนี้ไม่ต้องขุดแร่อาจจะต้องไปตกปลาแล้วเอาไปขายเอานะครับเออ นี่ฮะอันละห้าพันทำไมถึงขายแน่นอนทำไมถึงออกเพราะอะไร ถ้าระบบนี้เข้ามาและสุลต่านยังไม่เลิกเล่นนะ สุลต่านทำอยู่แล้วทำอะไรผมเชื่อว่าตอนมันเข้ามาทุกคนแม่งเกรด B หมดที่ผมบอกไปแล้ว เกรด B หมด ฉะนั้น สุลต่านต้องการ B ป่ะใช้แล้วคัน ไม่น่าจะใช้หมามุ้ยแดกอะไรเงี้ยใช่ไหม เขาต้องการ S อยู่แล้วสุลต่านไม่ต้องการ B เขาต้องการ S แล้วจะได้ S ยังไง คุณต้องมีอีกตัวหนึ่งถูกไหม คุณจะต้องมีอีกตัวหนึ่งตามตารางของคุณสุรเดช มันโยงใยกันมั่วไปหมดอะเพื่อนๆอ่ามันจะเป็นระบบใหม่หน่อยนะผมพยายามอธิบาย scope ให้เข้าใจง่ายๆที่สุดนะครับ ค่อยๆตาม step ไปนะอืม คุณจะต้องจับอีกตัวหนึ่งถูกไหม เพื่อ เพื่อ ลุ้นให้กลายเป็น S โอเคไหม ดูจากตารางด้านซ้ายนะครับ Mind Map ด้านซ้ายสัตว์ขาว จับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุ้น S หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอ Evo เปอร์เซ็นต์ในการ Evo ติดยังคงเหมือนเดิมคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสัตว์ม่วงสัตว์บอสอะนะสัตว์ฟ้า ยี่สิบ ฉะนั้น Evo เสร็จตอนหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณจะต้องรุ้นอีกว่า Evo เสร็จแล้วเนี่ย คุณติดแล้วเนี่ยนะคุณได้ เกรดอะไรด้วยหลังจากนี้ตอนก่อนหน้านี้คุณ Evo เสร็จติดปุ๊บคุณ happy ดีใจเฮลั่นบ้านถูกไหมแต่หลังจากนี้ คุณ Evo ติด คุณจะต้องไปลุ้นเกรดอีกรอบนึง ก็คือลุ้นสองต่อเหมือนหวยไม่ใช่ <laughs> ลุ้นสองต่อคือลุ้นว่าติดแล้วเฮ้ยติดแล้วว่าเฮเฮ้ยเฮยังไม่สุดต้องไปลุ้นอีกว่าไอ้ที่ติดเนี่ย S หรือเปล่านะครับ S หรือ A S เจ็ดเอ่อ S เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ A เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตามตารางอันนี้นะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ได้ S ได้เป็น A เขาก็ต้องไปจับใหม่ ทำใหม่ Evo ใหม่ get ป่ะมันวนลูปอย่างนี้แล้วการจะทำให้สัตว์ Evo ได้อะต้องทำยังไง ถ้าสัตว์บอสต้องทำยังไงครับ โปลิงเป็น masterling คุณต้องอัพเลเวลเป็น ห้าสิบ แล้วการจะอัพเป็นเลเวลห้าสิบได้อันนี้เลย unlimit ไงอันเนี้ยมันออกแบบมาคือมันเป็นเหตุเป็นผลกันหมดเลยคือมันเลยกลายเป็นว่าหลังจากนี้แม่งให้อาหารแบบ unlimited สุลต่านจัดไปหนักๆไปเลย มันเลยต้อง unlimited เพราะว่าถ้าต้องการสัตว์บอสเป็น S คุณจะต้อง evo สัตว์เป็นบอส และให้กลายเป็น S แล้วการจะทำให้ evo สัตว์บอสได้ต้องเลเวล ห้าสิบห้าดาวด้วยนะโอ้โหบันเทิงใจแต่อนาคตไม่แน่อาจจะมี item item อะไรสักอย่างหนึ่งกลับกดปุ๊บ B เป็น A A เป็น S หรือเปล่าไม่รู้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมมันยังไม่มีนะฉะนั้นการจะหา S ได้คือคุณต้องไปจับอย่างเดียวเท่านั้น Evo ให้ติดเป็น S เท่านั้นได้ปุ๊บถึงจะ happy ending แล้วเหลืออะไรอีกทีนี้อ่ะปล่อยตามนี้นะครับเพราะว่ามันก็จะเข้าวันที่แปด ติด เห็นไหม เกรด B จับได้เลยนะ ไหน อันนี้น่าจะ B ป่ะอ่ะ B ต่อ B ตัวที่สองแล้วนะไป อ่ะ B ตัวที่สามอ่ะ B ตัวที่สี่ไป อ่ะ อืมโอเค ห้าตัว ห้า B B ล้วน